สวัสดีครับน้องตุ๊ก สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้พามานั่งกินร้านเกาหลีนะครับ วันนี้ร้าน
ที่เราเคยกิน
ที่เคยกินตอนนี้
กันบ่อยๆมาก
ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะฮะเขาก็เราก็มานั่งในเต็นท์นะฮะวันนี้ไม่ได้มาแคมปิ้งนะครับ มาทานร้านอาหาร แต่ว่าเขาเขาไม่ได้ให้นั่งในร้านนะครับนะฮะนะฮะผมชอบมากินร้านนี้ฮะ วันนี้นะฮะเราอยู่ที่ Saratoga Square นะครับ Lion Market นะฮะ ก็จะมีร้านเล็กๆ น้อยๆนะฮะ อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ พวกเราชอบมากินร้านบาร์บีคิวนะฮะ ร้าน Tofu House นะฮะ Barbecue Tofu House นะฮะ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้นั่งข้างในนะครับ เขาให้นั่งข้างนอกนะฮะ อยู่ในเต็นท์เนี่ยนะครับ สวยงามนะฮะ เพราะว่าโควิดก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ เมนูมีอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะฮะ วันนี้เราสั่งอันนี้ อันนี้ หรือว่าอันนี้คล้ายๆกันนะฮะ เราสั่งเต้าหู้ซุปไป สั่งแบบเผ็ดๆนะฮะ นี่ร้านเกาหลีนะครับเพื่อนๆนะฮะ My favorite เลยครับวันนี้นะฮะ สั่งไปหลายอย่างนะฮะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะฮะก็เขาก็มากางเต็นท์อยู่ข้างนอกนะฮะ เต็นท์ก็มีอยู่ประมาณหกเจ็ดโต๊ะนะฮะ โอเคครับทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ มานั่งทานข้าวครับผม เดี๋ยวรอกับข้าวมาแล้วกันนะครับ เรามาดูเมนูกันนะครับ เริ่มต้นนี้ก็ราคา สิบห้าดอลห้าสิบ นะฮะ ไปถึง ยี่สิบสอง ดอล เอ้ย ยี่สิบหก ดอลเก้าสิบห้า นะ อาหารไม่ได้ถูกเลยนะครับ อ่า แพงกว่าอาหารไทย
เยอะ
นะฮะ
ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
ก็พอๆ พอๆกับอาหารญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าเขาก็อร่อยนะฮะ แล้วก็คุณภาพดี แถมให้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยชอบนะฮะ ไม่ได้มาทานร้านนี้หนึ่งปีนะฮะ เนื่องจากโควิดระบาด <laughs> สหรัฐอเมริกาก็นะฮะ ก็ยังติด top top สิบอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับว่าอาหารมีอะไรบ้างนะฮะ วันนี้ก็มี hot tea มาทานไปก่อนนะครับ ร้อนๆนะฮะ อันนี้เป็นโต๊ะไม้ไผ่อัดนะฮะ สวยดีฮะ ท่าทางจะแข็งแรงนะฮะ เป็นไม้ไผ่อัด สวยครับสวย นะฮะ มาแล้วครับ เขาก็ใส่กล่องมาให้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คืออาหารยังไม่มานะฮะ
Side order
นี่เป็น side order เขาก็ใส่ให้เรามาอย่างนี้ก่อนนะฮะ
บอกเขายังว่าร้าน Korea
โอ้ บอกแล้วว่านี่คือร้านเกาหลีนะฮะ
เกาหลี
แต่ว่าเมื่อเมื่อป้องกันโควิดนะฮะ เขาก็เลยใส่กล่อง to go ทุกอย่างก็ใส่แบบคอนเทนเนอร์มานะครับ มีข้างเคียงอาหาร
จากเมื่อก่อนใส่ถ้วยเล็กๆ
อาหารนะฮะ
ใส่ถ้วย
ก็ อาหารปกติพวกนี้ก็คืออาหารทานเล่นก่อนนะครับ มีเต้าหู้ มีถั่วงอกนะฮะ มีเนื้อปลาแผ่นนะครับ มีกิมจินะมีข้าว มีผักวุ้นเส้นนะฮะ นะฮะ เป็นชุดเลยนะครับ
อืมลืมข้างนี้
อันนี้เขาก็ใส่กับใส่กล่อง to go ไว้เรียบร้อยนะครับ
ลืมข้างนู้น
อ่า เราก็ เดี๋ยวรอรอเขามา อาหารจะมาอีกชุดหนึ่งครับ อันนี้แค่แค่เป็นเครื่องเคียง <laughs> โอ้น่ากินนะครับ ลุยเลยจ้า แล้วแล้วก็อาหารก็มาแล้วนะครับ อือหือ yummy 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 thank you ขอบคุณครับ
Thank you.
โอ้ว้าว awesome โอ้ spicy pork นะครับ อันนี้ delicious โอ้ยควันขโมงลงชงเชงน่ากินมากเลยโรย sesame ข้างบนด้วยนะฮะ
ชีวิต
เราสั่ง extra spicy
ชีวิตเปลี่ยนไปจริงๆ
นะฮะ อันนี้ spare rib นะครับ นี่นะ โอ้ย ร้อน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 
ชีวิตเปลี่ยนไปจริงๆ
เอาตอกไข่ลงไปเลยนะครับ อันนี้คือ crab soup นะฮะ crab soup ก็ใส่ไข่ด้วยนะฮะ น่ากินเลยครับ crab soup ใครชอบจ้าใครชอบนะฮะ
อย่าคิดอย่า
น่ากินน่ากิน
ตอนตอนถ่ายอย่าคิดว่ามันใหญ่นะ มันแค่นี้นะ
ถ้วยเท่ากับปั๊มเท่ากับกำปั้นครับ ไม่ใหญ่มากครับ
นี่แค่นี้นะ <laughs> เนี่ย
นะฮะถ้วยเล็กนะครับ แต่เราว่า
รู้สึกว่าจะยี่สิบเหรียญ
<laughs> นะฮะยี่สิบสอง
<laughs> ยี่สิบสองอ่ะ
อืม <laughs> นะโอ้ย ร้อนๆเลยจ้า หิวยังครับทุกคน น่ากิน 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 น่ากินจังเลยอ่ะ โอ้ย มากินกันครับ อร่อยๆเลยครับผม
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.